สามความคิดที่ถ่วงความสำเร็จค่ะ ความคิดอะไรที่ทำให้เรานั้นหยุดไม่พัฒนาหรือหยุดไม่ทำงาน ความคิดนี้ก็คือความคิดที่สงสัย ข้อที่หนึ่งก็คือสงสัยลังเล ความสงสัยลังเล ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจ จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานนั้นได้สำเร็จ เพราะว่าเรารู้สึกสงสัยลังเลไม่แน่ใจ ถึงจะทำก็ทำไม่เต็มที่ เพราะรู้สึกสงสัย ไม่มั่นใจ ทำไป ทำพอแล้วแล้ว ก็คือเราไม่มีความมั่นใจ รู้สึกสงสัยลังเล การที่จะลงมือทำก็ทำไม่เต็มที่ ทำให้สกัดการทำงานให้สำเร็จค่ะ ส่วนข้อที่สอง ก็คือคิดมาก คิดวกวน คิดวนไปวนมา คิด เป็นคนคิดมาก คิดมากสับสนวุ่นวาย ยิ่งคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้การลงมือทำนั้นน้อยลง เพราะว่าคิดสารตะ คิดหลายเรื่องนะคะ ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ มันไม่เป็นตามที่เราหวัง คิดกลัวความล้มเหลว คิดกลัวมันไม่ถูกต้อง คิดกลัวว่าอาจจะผิด หรือว่าคิดว่าทำแล้วจะมีคนมาเยาะเย้ย จะมีคนมาว่าให้ ทำให้การทำงานต่างๆนั้นไม่สำเร็จ เพราะว่าคิดมาก คิดเยอะ คิดมากเกินไป ทำให้ไม่ยอมลงมือทำ เพราะเอาแต่คิดค่ะ ส่วนข้อที่สามก็คือกลัว กลัวอะไร กลัวหลายๆอย่างในชีวิต กลัวความล้มเหลว กลัวความผิดพลาด กลัวคนมาว่าให้ กลัวไม่สำเร็จ กลัวไม่กล้าที่จะทำ หรือกลัว เช่น จะมาไลฟ์สดก็กลัว กลัวกล้อง กลัวคนมาว่า หรือว่ากลัวไม่รู้จะพูดอะไร กลัว กลัวทำให้ไม่กล้า การกลัวทำให้เกิดความไม่กล้า ถ้าเราไม่กล้า แล้วเมื่อไหร่เราจะสำเร็จล่ะคะ นี่แหละค่ะ สามสิ่งที่ทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้า สามสิ่งนี้ทำให้เรานั้นหยุดอยู่กับที่ไม่ประสบผลสำเร็จ สามสิ่งที่ทำให้เราไม่สำเร็จก็คือ ลังเลสงสัยไม่มั่นใจไม่เชื่อใจ ส่วนมากคิดมากเกินไปคิดเยอะ เขาบอกว่าไม่ต้องคิดมากคิดน้อยๆแล้วทำเยอะๆ แต่ถ้าเราคิดเยอะๆเราไม่มีเวลาทำค่ะ ค่ะ แล้วก็กลัว การกลัวจะทำอะไรไม่สำเร็จ คนที่กลัวไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร สิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราตั้งใจไว้ แล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จล่ะคะ ค่ะ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งค่ะ ที่จะก้าวข้ามความกลัวไปได้นั้นก็คือลงมือทำค่ะ กลัวสิ่งไหนทำสิ่งนั้น ทำไปเรื่อยๆ ทำจนเคยชิน แล้วเราก็จะไม่กลัวสิ่งนั้นค่ะ ค่ะ ครูถาจากเพจออนไลน์ Make Over สอนภาษาไทยและแรงบันดาลใจค่ะ สวัสดีค่ะ